สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ FC ของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร FC ของอีหล่าน้อยอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค FC ของป้าโบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ หลังจากที่ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน หลังจากมื้อนั้นเป็นมื้อนี่แหละค่ะ มื้อราวๆ หลังจากปิดวงแหละ หลังจากปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร ถ้าผู้ใดอยู่ในกลุ่มปิดก็สิรู้สาเหตุคืออิหยัง แต่อันนั้นคุณย่าบ่ไปเท้าถึงเนาะค่ะเนาะ วันที่ 20 ป้าโบก็ได้โพสต์ขอลงจากหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร โดยที่บ่แจ้งสาเหตุให้ทราบนะคะ ป้าโบคือลงไปแบบถูกต้อง ปิดฤดูกาลแล้วค่อยลงไป ถืกไปลามาไหว้ ป้าโบไปถูกต้องตาม อันนี้คือพอปิดฤดูกาลก็ลงเลย ซึ่งป้าโบบ่ได้แจ้งล่วงหน้า เฮาบ่ทันได้รู้ล่วงหน้านะคะว่าป้าโบจะลง แต่หลายๆ คนเห็นหลายๆ คนแหละบอกว่าป้าโบเพิ่นก็มีความประสงค์ว่าจะลงอยู่แล้ว แต่ตรงนั้นคุณย่าบ่เห็นนะคะ คุณย่าบ่ได้รับ บ่รู้ว่าป้าโบสิลง กับหลายๆ คนก็บ่รู้คือกัน เหมือนคุณย่าแหละ บางครั้งป้าโบอาจสิไลฟ์สดแล้วเว้าแล้วแต่เฮาบ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จุดความบ่ได้รู้ว่าป้าโบสิลงของเฮา เราก็นึกว่าป้าโบลงด้วยความน้อยใจ ที่จริงบ่แม่น ป้าโบวางแผนไว้พอประมาณ แต่ก็น้อยใจแหน่จักหน่อยแหละ ประกอบกันเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นป้าโบก็โพสต์อยู่บ่อยๆ ล่ะค่ะ โพสต์นั่นโพสต์นี่อยู่บ่อยๆ แล้วก็มาโพสต์หาอีหล่าน้อยแหละ หาอีหล่าน้อยว่าป้าโบบ่ได้ไปไส แล้วก็ป้าโบก็มีถ่ายรูปโน่นนี่นั่น แต่เฮาก็เดา หลายๆ คนอยากให้ป้าโบกลับมา เพราะว่า FC หลายๆ คนนะคะ เราคิดว่าป้าโบเป็นคนที่ดูแลอีหล่าน้อยได้ดี ดีคัก เห็นความเรียบร้อย เห็นการจัดการเสื้อผงเสื้อผ้าอิหยังให้ คือมีความละเอียดอ่อน ความละเอียดละออของป้าโบแหละ ไม่ว่าจะเสื้อผ้า ไม่ว่าจะหน้าผมอะไรทุกอย่าง แล้วก็สอนให้อีหล่ามีมารยาทหลายอย่าง คือหลายอย่างเรามองเหมือนเราเห็นป้าโบเหมือนนางฟ้าของอีหล่าน้อยเลยทีเดียวเลย พอรู้ว่าป้าโบลาลง หลายๆ คนก็นึกเสียดายแทนอีหล่าน้อย ว่าคนที่ดูแลอีหล่าน้อยดีๆ คือจั่งลาออกเนาะ ไทเฮาก็สิคิดประมาณนี้นะคะ แต่เราทั้งนี้ทั้งนั้น FC ทั้งหลายก็ให้ความเคารพกับการตัดสินใจของป้าโบ และมื้อวานนี้พี่น้องค่ะ มื้อวานนี้เฮาก็ได้เห็นคลิปที่ป้าโบ กราบแม่แตน แล้วก็บอสบอย แล้วก็ที่หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย นั่นหมายความว่า แล้วก็โพสต์ขอบคุณด้วย เดี๋ยวคุณย่าสิอ่านสู่ฟังนะคะ โพสต์ขอบคุณ และนี่หมายความว่าในฤดูกาลหน้าปีที่ 9 ของหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย สิมีป้าโบเข้าไปร่วมงานของปีหน้า ซึ่งทุกคนในหมอลำใจเกินร้อยก็ให้ความอ้าแขนรับป้าโบเป็นอย่างดี ด้วยความที่ป้าโบไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสีย บ่มีเรื่องอิหยังจักอย่าง ป้าโบคือบริสุทธิ์แท้ ไปอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้ ประมาณนี้นะคะ คุณย่าสิมีคลิปให้เบิ่งด้วยนะคะ ว่าวันที่ป้าโบขอ ก่อนที่สิโพสต์ นี่ป้าโบมีโพสต์ว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ความดีที่ทำไม่ได้ดับสูญในวันนี้ ก็วันหน้าไม่ช้าก็เร็ว อย่ากระทำการสิ่งใดเพื่อหวังสิ่งตอบแทนนั้น หากแต่การกระทำดีนั้นเพื่อคุณค่าในตัวตนต่อผู้อื่น อย่างน้อยก็มีตนเองที่ภูมิใจในการกระทำ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกชีวิตที่สู้งานเพื่อคนที่รัก และยังส่งสานต่อศิลปะหมอลำอีสานด้วยหัวใจ แล้วเจอกันที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้ป้าโบเว้าเป็นในๆ แล้ว นั่นหมายความว่าป้าโบตัดสินใจแล้วว่าจะไม่คืนไปหมอลำเสียงวิหคอีกแล้ว ตามที่ลุงออดเพิ่นก็ได้ไลฟ์สดคือกันนะคะ ถ้าป้าโบกลับมา ทางเสียงวิหคเพิ่นก็สิรับคืนเขาคือเก่า แต่ด้วยไปแล้วบ่มีถอยนั่นนะคะ ไปใส่เกียร์หน้าแล้วบ่มีถอย และโพสต์สุดท้ายของป้าโบค่ะ เพื่อจะเป็นการยืนยันว่าไปอยู่ที่อื่นจริงๆ เราเป็นมนุษย์ผู้ซึ่งกระทำและรู้ทั้งผิดชอบชั่วดี ในวันที่เราทำสิ่งที่ไม่ดี ต่อให้เป็นผู้ชนะและไม่ได้ชดใช้ความผิดนั้น แต่ไม่ได้ทำให้ตัวเราดีใจ ภูมิใจหรือมีความสุขกับสิ่งที่เราได้กระทำผิดนั้นเลย แต่หากแต่กลับทุกข์ใจอยู่เพียงผู้เดียว ตรงกันข้ามหากวันใดที่เราทำบุญหรือทำความดี คิดดี ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง เรากลับยิ้มมีความสุข ภูมิใจและอิ่มเอมใจได้ตลอดทั้งวัน ทั้งๆ ที่ไม่ได้เป็นผู้ชนะเลย พักผ่อนให้หายเหนื่อยล้าจากการทำงานเพื่อสู้กับวันใหม่นะคะกัลยาณมิตรทุกคน กราบขอบคุณนี่ตรงนี้ไฮไลท์ตรงนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณแม่แตนหัวหน้าบอย หัวหน้าแอนและครอบครัวจะทำหน้าที่สิ่งที่มอบหมายให้ดีที่สุด โบณัฐวรรณ อันนี้คือ ป้าโบโพสต์ นี่หมายความว่าไม่ได้กลับมาที่เสียงวิหกแล้ว และนี่ก็คือคลิปที่ป้าโบไป ไหว้แม่แตนบอสบอยแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยและประกาศรับเป็นทางการแล้วนะคะว่า โบณัฐวรรณต่อไปจะเป็นโบณัฐวรรณใจเกินร้อย คุณย่าก็ขอให้ คนที่อยู่ก็ให้มีชัยคนที่ไปขอให้มีโชคนะคะ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจากออฟฟิศใจเกินร้อยครับ ช่องแม่แตนมื้อนี้มีเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ดีๆนะครับ มีนางเอกเพิ่นเคยมาสร้างผลงานอยู่นำใจเกินร้อยตั้งแต่ปีแรกๆปีแรกปี1ปี2นะครับ ที่นี่เพิ่นก็ไปหาประสบการณ์แล้วที่นี่คิดฮอดอยากกลับคืนมาว่าซั่นเป็นลูกฮักแม่แตนพร้อมถ้าเบิ่งเพิ่นมาเห็นแล้ว
มาหยังนี่ มาหยังมา
มากับอวยพรแม่กับอวยพรเริ่มต้นใหม่
ตั้งใจฉันอยู่นะแม่อีดีนั่นเริ่มต้นใหม่เด้อบัดนี้เด้อนี่จากไปนี่บ่ดี
ไม่เห็นไอ้หักเรานี้จากมันบอก
ไปอยู่หมองใหม่มันก็เป็นหมองใหม่นับหนึ่งตลอด
เออ
มาอยู่นำแม่แต่บัดนี้นับหนึ่งเที่ยวนี่แหละให้มันได้ฮอด
ออกสิ
ร้อยไปเลย
ออกไปเลย
เออ
ให้มันเป็นใจเกินร้อยตลอดไปเด้อ
จ้า
อาจจะมาลอยหนีจากน้ำจีบ